หลวงปู่มั่นปราบพญานาคพ่นพิษที่ป่าเมี่ยงแม่สาย ปู่ชอบท่านจะมีอะไรแตกต่างไปจากพระปฏิบัติองค์อื่นอยู่มาก ก็ตรงที่ท่านได้พบเห็นแต่พญานาคขึ้นมาจากใต้บาดาล ปรากฏตัวให้ท่านเห็นในลักษณะที่แตกต่างกันไปในแต่ละครั้ง แต่ที่เล่ามาเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ท่านไม่ได้เล่ายังมีอีกมาก ก็ไม่รู้ว่าดวงของท่านไปสมพงอะไรกับพญานาคก็ไม่รู้ สิ่งที่ท่านรู้ท่านเห็นและนำมาเล่าให้ฟังก็เพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับคนที่อยู่ในโลกของคนตาเนื้อมองไม่เห็น ผู้ที่อยู่ในอีกภพหนึ่ง คือภพของกายทิพย์ตาทิพย์อย่างพวกเทวดาพญานาคเหล่าวิญญาณพวกนี้จะมีกายทิพย์ ผู้ที่จะมองเห็นพวกเขาจะต้องเป็นผู้ที่มีญาณวิเศษ ตามภาษาพระเรียกว่าตาใน ซึ่งหมายถึงเมื่อจิตสงบลงเป็นหนึ่งเดียวจนถึงขั้นอัปปนาสมาธิก็จะมองเห็นพวกกายทิพย์ทั้งหลาย จะเรียกกันว่าตาทิพย์ก็คงไม่ผิดหรอกกระมัง คนตาเนื้อหมายถึงตาที่มองเห็นเป็นปกติอย่างเราๆท่านๆก็คือมองเห็นได้โดยไม่ต้องทำสมาธิ ถ้าพวกกายทิพย์คนธรรมดาตาเนื้ออย่างเราจะต้องเป็นผู้ที่ถือศีลคลองธรรมจนสามารถรวมจิตเป็นหนึ่งจนเกิดอัปปนาสมาธิ จึงจะมองเห็นพวกเขา แต่พวกกายทิพย์ต้องการแสดงกายหยาบให้คนตาเนื้อเห็นได้ทุกขณะเวลา พวกเขามีความพิเศษกว่ามนุษย์ก็ตรงนี้ สำหรับหลวงปู่ชอบท่านเคยเห็นทั้งตาเนื้อและตาใน ตาเนื้อท่านก็ได้สนทนากันมาแล้วอย่างที่ท่านเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งท่านได้ร่วมท่องเที่ยวธุดงค์กรรมฐาน ไปกับกองทัพธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระผู้เป็นพระอาจารย์ ไปพักเจริญภาวนาที่บ้านป่าเมี่ยงแม่สายเขตอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ที่พักปักกลดนั้นอยู่ห่างจากเมืองใหญ่ไม่มากนัก บึงแห่งนี้อยู่ห่างจากหมู่บ้านพอสมควร หลวงปู่มั่นท่านเห็นว่าอากาศดีแหล่งน้ำก็อยู่ไม่ไกลท่านจึงได้สั่งให้พักหยุด แล้วให้หาที่ปักกลดตามอัธยาศัยของใครของมัน สำหรับหลวงปู่ชอบท่านได้เลือกปักกลดใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งซึ่งแผ่กิ่งก้านออกไปเป็นบริเวณกว้างพอได้อาศัยร่มเงาของมันบังแดดและน้ำค้างได้ในระดับหนึ่ง หลังจากพากันหาที่จัดพักเจริญภาวนาแล้ว จึงได้ออกเดินสำรวจดูริมบึงเพื่อความรอบคอบ บึงด้านที่พักอาศัยนั้นน้ำใสสะอาดและน่าชื่นใจ แต่หลวงปู่ชอบท่านเกิดเอะใจขึ้นมาว่า บึงที่มีน้ำใสสะอาด ริมบึงก็ดาดเดือนไปด้วยต้นไม้เขียวครึ้มออกดอกออกผลที่สุกแล้วก็มีมากมาย แต่ไม่ยักจะเห็นมีพวกนกมากินกันปล่อยให้ตกเกลื่อนพื้นดินจนบูดเน่า และที่น่าอัศจรรย์ที่สุด ริมบึงไม่เห็นมีรอยสัตว์ป่าพวกเก้งกวาง กระทิงและวัวป่าลงมากินน้ำแต่ท่านก็ยังคิดว่ามันอาจจะลงมากินน้ำอีกฟากหนึ่งของบึงก็ได้ หลังจากได้เดินสำรวจดูน้ำในบึงแล้ว จนเป็นที่พอใจและนานพอสมควร ท่านจึงได้รีบกลับไปจัดแจงดูแลบริหารของพระอาจารย์ใหญ่คือหลวงปู่มั่นให้เข้าที่เข้าทาง พอท่านเดินไปถึงและกำลังจะจัดแจงเครื่องอัฐบริขารให้เข้าที่เข้าทางอยู่นั้นหลวงปู่มั่นได้หันมาบอกหลวงปู่ชอบ ท่านชอบหยุดก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรเลยรีบไปบอกพระและเณรเดี๋ยวนี้ว่าอย่าเพิ่งลงไปอาบน้ำหรือใช้น้ำในบึงอย่างเด็ดขาด ถ้าจะใช้น้ำในบึงนี้ก็ให้พากันไปตักเอาน้ำในทางทิศใต้ของบึงมาใช้ ทางทิศเหนือที่เราพักปักกลดกันอยู่นี้มันเป็นพิษ ถ้าใครนำไปอาบหรือนำไปใช้เข้าจะเกิดเจ็บป่วยไข้ได้เพราะในน้ำมีพังพานหรือมีพญานาคมันมาพ่นพิษเอาไว้ รีบบอกให้ทุกคนอย่าได้อยู่ในความประมาทให้อยู่กันอย่างเงียบๆแล้วพากันแผ่เมตตาให้กับเจ้าของในบึงใหญ่นี้ให้มากๆรีบไปเลยท่านชอบอย่างอื่นเก็บไว้ก่อน อย่าลืมสั่งทุกคนด้วยว่าหากไม่ได้รับคำสั่งหรือได้รับอนุญาตจากฉันใครก็อย่าได้แตะต้องน้ำทางด้านนี้เป็นอันขาด หลวงปู่ชอบสงสัยว่าท่านจะรู้ได้อย่างไร ยังไม่ทันได้เจริญภาวนามุ้งกลดก็เพิ่งกางเสร็จ อัฐบริขารก็ยังไม่จัดเข้าที่เข้าทาง หรือว่าท่านอย่างรู้มองเห็นในสิ่งที่ทุกคนไม่รู้ไม่เห็นว่าในบึงใหญ่น้ำใส น่าลงว่ายเล่นนี้มันมีพิษของพญานาค ท่านเดินไปบอกพระภิกษุสามเณรที่กำลังเตรียมจะไปว่ายน้ำเล่น หากขืนช้าคงไม่ทันการ แล้วท่านก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่าเมื่อตอนที่ท่านเดินไปสำรวจบึงน้ำน้ำใสจริง แต่ที่เป็นเรื่องที่น่าสงสัยให้คิดรอยเท้าสัตว์ลงมากินน้ำสักรอยเดียวก็ไม่มีรวมทั้งนกและสัตว์เล็กสัตว์น้อยพวกกระรอกกระแตหรือแม้แต่มดสักตัวก็ไม่มี มันเป็นอย่างนี้นี่เอง หยุดก่อนอย่าเพิ่งไปอาบน้ำส่งน้ำหรือตักน้ำขึ้นมาใช้ พระอาจารย์ใหญ่ท่านสั่งเด็ดขาด หากไม่ได้รับอนุญาตจากท่านเสียก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้น หรือถ้าใครทนไม่ไหว ท่านก็ให้สั่งเดินไปส่งหรือไปอาบทางทิศใต้ หรือฝั่งตรงกันข้ามกับที่เราพักปักกลดและอย่าลืมให้พากันไปเป็นหมู่อย่าริอาจไปเพียงลำพังเสียละ เมื่อเกิดอะไรขึ้นมาจะได้ช่วยกันได้ทัน หากจะรอคำสั่งจากพระอาจารย์ใหญ่ก็คงไม่ไหว เพราะเหนียวตัวเสียเหลือเกินจึงยอมเดินไปทางทิศใต้เพื่อส่งน้ำชำระคราบไคล ออกจากร่างกายให้ความปลอดโปร่งเย็นสบาย ขืนมานั่งรอคำสั่งเมื่อไรจะได้ไปส่งน้ำเมื่อส่งน้ำกลับมาแล้วต่างก็ทำหน้าที่อันเคยปฏิบัติมาทุกวัน นั่นก็คือเดินจงกรม บางก็เข้าที่เจริญภาวนาในกรด ตามแต่ใครจะสะดวกแบบไหน อากาศกลางทุ่งตอนนั้นกำลังเย็น ลมทุ่งพัดมาโรยริน การเจริญภาวนาก็ปลอดโปร่งโล่งจิตมีสายๆออกไปอยู่บ้างเพราะยังไม่มีอะไรมาบังคับจิต ถ้ามีเสือกินคนมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นละก็ คิดมันก็มีบางอาจจะออกไปเที่ยวได้ จิตอยู่กับตัวคอยระแวงอยู่ทุกวินาทีพร้อมกับอาศัยธรรมเป็นที่พึ่งคือพุทโธจนเกิดอัปปนาสมาธิ จิตอาจหาญไม่หวั่นไหวไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เนื่องจากจิตเต็มไปด้วยพลังของความเมตตาสูงสามารถเอาชนะใจของสรรพสิ่งได้ในโลกนี้ การกระทำของพญานาคจอมมิจฉาทิฐิตนนี้มันไม่ได้รับรู้อะไรทั้งสิ้นแม้หลวงปู่มั่นและคณะพระภิกษุสามเณรต่างก็มาดีมาเพื่อเจริญสมณธรรม ไม่ได้มาเพื่อหวังแย่งถิ่นที่อยู่อาศัยของมันแต่ประการใด แต่ในจิตอันไม่สะอาดของมันจะมองพระสงฆ์องค์เณรด้วยความขุ่นเคืองร้อนรุ่มสุมอยู่ในใจ มันคิดเพียงว่าใครก็ตามที่รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของมันจะต้องเจอดี หลวงปู่ชอบเมื่อท่านรู้ว่าในบึงนี้มีพญานาคจอมมิจฉาทิฐิเป็นผู้ดูแล และมันกำลังจะเล่นงานเอากับพระสงฆ์และสามเณรที่มาปฏิบัติธรรม ท่านจึงได้กำหนดจิตติดตามความเคลื่อนไหวของพญานาคตนนี้อยู่เป็นระยะระยะ อยากจะรู้ว่ามันกำลังคิดจะทำอะไรอยู่ในแต่ละช่วงเวลา แล้วหลวงปู่ก็ล่วงรู้จิตที่เต็มไปด้วยมิจฉาทิฐิของมัน คือมันจะเกิดโทสะอยู่ตลอดเวลาแต่มันไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้ หรือทำอะไรกับพระเณรโดยตรง ได้แต่เพียงพ่นพิษใส่น้ำในบึงไว้เท่านั้นโดยมันไม่รู้ว่าหลวงปู่มั่นเป็นผู้นำทัพธรรม ได้รู้การกระทำของมันหมดแล้วตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาถึงแต่ท่านทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ท่านจะพาพระภิกษุและสามเณรสวดมนต์เจริญเมตตาเพื่อเป็นมิตรกับพญานาคเจ้าเบิงแห่งนี้ รวมทั้งเหล่าอสรพิษร้ายทั้งหลายทั้งที่อยู่ในน้ำและบนดิน กระแสแผ่เมตตาธรรมของหลวงปู่มั่นและคณะที่แผ่ไปให้นั้นทำให้พญานาคจอมมิจฉาทิฐิซึมซับเอาเมตตาธรรมอันเป็นกระแสแห่งความชุ่มเย็นที่ตนเองไม่เคยได้พบมาก่อน จิตที่เคยหยาบกระด้างและเต็มไปด้วยโทสะโมหะจริตอยู่ตลอดเวลานั้นหลังจากได้รับกระแสธรรมที่เป็นสายธารแห่งความเมตตาเข้าไป ซึมซับจิตวิญญาณที่เคยรุ่มร้อนด้วยโทสะจริตให้เย็นลงแต่ยังคงมีลวดลายเดิมที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในบึงแห่งนี้ไม่ยอมให้ใครมายึดหรือมาแย่งสถานที่ได้โดยง่าย มันยังคงคอยซุ่มดูเพื่อจับผิดหลวงปู่และคณะต่อไปอย่างเงียบๆหลวงปู่มั่นท่านเห็นว่าคงจะปล่อยให้เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้จะต้องเรียกพญานาคตนนี้ออกมาอบรมสั่งสอนซะบ้าง หลวงปู่จึงได้กำหนดจิตให้พญานาคผู้โง่เขลา ได้เผยตัวออกมาไม่ต้องมาทำลับๆล่อๆเรารู้แล้วว่าเจ้าแอบจับผิดเราอยู่การกระทำทุกอย่างของเจ้านั้นเรารู้หมดแล้ว อย่าให้เราต้องบังคับเจ้าเลย พญานาคจอมมิจฉาทิฐิเมื่อรู้ว่าหลวงปู่รู้การเคลื่อนไหวทุกอย่างมันถึงกับตกใจเป็นอย่างมากด้วยตนเองก็คาดไม่ถึงว่าหลวงปู่รู้ได้อย่างไรเพราะตนเองนั้นเป็นกายทิพย์ ผู้ที่จะมองเห็นตนได้จะต้องเป็นทิพย์ด้วยกันเท่านั้น เมื่อรู้ว่าหลวงปู่มีฤทธิ์บารมีด้วยอำนาจแห่งธรรมก็เกิดอาการกลัวขึ้นมาทันทีจึงได้ปรากฏตัวออกมาให้หลวงปู่ได้สอบถามว่า เจ้าหรือไม่ที่มาแผ่พังพานพ่นพิษใส่น้ำในบึงแห่งนี้ จอมราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งบึงจนตรอกจึงยอมรับโดยดีว่าตนเองเป็นผู้กระทำ หลวงปู่จึงได้ถามต่อไปว่าที่ทำนั้นทำเพื่ออะไร ที่ข้าทำเช่นนั้นเพราะท่านกับคณะได้บุกรุกเข้ามาในสถานที่อันเป็นอาณาจักรแห่งข้าที่ปกครองอยู่ ด้วยเกรงว่าพวกท่านจะมาใช้อำนาจข่มเหงรังแกเพื่ออย่างยึดเอาสถานที่แห่งนี้ไป ข้าจึงได้พ่นพิษเอาไว้เพื่อประสงค์จะขับไล่พวกท่านให้ออกไปจากสถานที่แห่งนี้โดยเร็ว เหตุผลของเจ้ามีเพียงแค่นี้ดอกหรือเจ้าทำได้แม้กระทั่งกับพระสงฆ์สามเณรผู้มาปฏิบัติธรรมจนลืมบาปกรรม จากนั้นหลวงปู่มั่นจึงได้ถือโอกาสอบรมสั่งสอนพญานาคผู้โง่เขลาเพื่อให้ดวงตาเห็นธรรมรู้ดีรู้ชั่วอะไรควรทำไม่ควรทำ เจ้าจงฟังให้ดีสิ่งที่เจ้าทำลงไปนั้นไม่ได้มีประโยชน์อันใดเลยเจ้ารู้หรือไม่ว่าการเบียดเบียนผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อนทั้งทางกายและทางใจนั้นมันเป็นการกระทำมันเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรให้กับตนเองเปล่าๆ ตัวเองก็ใช่ว่าจะได้รับอะไรจากการกระทำซ้ำยังจะทำให้ตัวเองตกต่ำลงไปเรื่อยๆเพราะผลของกรรมอันไม่ดีของตนเจ้ารู้ไหมการมาขวางเส้นทางการปฏิบัติธรรมของสมณะผู้บริสุทธิ์นั้น เจ้าจะได้รับผลกรรมหนักหนาสาหัสเข้าไปอีก ส่งผลให้ตนเองตกนรกไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีก พระสงฆ์องค์เณรที่เขามาปฏิบัติธรรมในสถานที่แห่งนี้ไม่มีใครมาคิดยื้อแย่ง หรือแม้แต่จะคิดมุ่งร้ายทำลายใคร เข้ามาที่นี่ก็ล้วนมาปฏิบัติธรรมเพื่อจะให้พ้นทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีพระเณรหรือแม้แต่ตัวของข้าเองก็ไม่เคยคิดจะมาทำให้เจ้าลำบากใจเพื่อให้เจ้าหนีไปจากบึงใหญ่ มันเป็นอาณาจักรของเจ้าที่แห่งนี้หรอกนะ พวกเรามาที่นี่มาเพื่อปฏิบัติธรรมกันเท่านั้นและมาเพื่อสงเคราะห์สัตว์โลกซึ่งเจ้าก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่เราจะมาโปรด จึงนับว่าเป็นวาสนาบารมีของเจ้าแล้ว พระสงฆ์สมณะที่มีความเมตตาชุ่มเย็นในหัวใจมาโปรดเจ้าถึงสถานที่อาศัยอยู่ แทนที่เจ้าจะรับโอกาสอันดีนี้มาเป็นสิริมงคลแก่ตนแต่เจ้ากลับจะมาทำลายโอกาสอันดีงามนี้เสีย เจ้าไม่ละอายใจบ้างหรือกับกฎแห่งกรรมที่เจ้าได้กระทำลงไปนั้น ขอให้เจ้าพิจารณาให้ดีๆพิจารณาด้วยสติปัญญา แต่เจ้าอย่าใช้อารมณ์เป็นผู้ตัดสินบงการพลันแต่จะทำให้ตัวเองตกต่ำลงไปเรื่อยๆพญานาคจอมเกเรผู้ถือโทสะอย่างไร้เหตุผลได้รับการอบรมสั่งสอนในเรื่องบาปกรรมอันเกิดจากการกระทำของตนเองรู้สึกสำนึกบาปจึงได้ก้มกราบขอขมาโทษกับหลวงปู่มั่นด้วยความเคารพและเกรงกลัวต่อบาปกรรมที่จะตามมาที่ตนเองได้พ่นพิษลงไปในบึงทำให้สัตว์น้ำน้อยใหญ่ได้รับพิษถึงแก่ความตายได้ พร้อมกันนั้นจึงได้รับปากกับหลวงปู่ว่าจะดูดพิษออกจากบึงให้หมดเพื่อให้สัตว์ทั้งหลายรวมทั้งพระสงฆ์องค์เณรจะได้บริโภคใช้สอยในขณะที่อยู่ปฏิบัติธรรม ในขณะเดียวกันพญานาคตนนั้นก็ได้ประวารณาตัวเป็นผู้คอยรับใช้ในช่วงที่หลวงปู่และคณะอยู่ปฏิบัติธรรม หลวงปู่จึงได้ให้สมาทานพระไตรสรณคม ปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวของพญานาคที่ป่าเมี่ยงแม่สายจังหวัดเชียงใหม่ที่เขียนโดยท่านอาจารย์อิทธิเวชที่เราได้หยิบยกนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้อย่างไรก็ขอขอบคุณท่านผู้เขียนมาณที่นี้ด้วยครับ หลวงปู่มั่นแสดงธรรมโปรดคู่บารมีในอดีตชาติ หลวงปู่มั่นเล่าว่าในครั้งหนึ่ง ในขณะที่ท่านนั่งเจริญภาวนาแล้วเกิดสมาธิเห็นชาติภพในอดีตชาติขึ้นมา เกี่ยวกับคู่บารมีดั้งเดิมเมื่อปางก่อน ตอนที่ท่านยังไม่ถึงธรรมขั้นนี้ คู่บารมีที่เคยปรารถนาพุทธภูมิมาด้วยกัน เมื่อพบก่อนโน้น ก็เคยมาเยี่ยมเยียนท่านในทางสมาธิภาวนาอยู่เสมอ ในทุกๆครั้งท่านจะแสดงธรรมให้ฟังบ้างเล็กน้อยแล้วก็ส่งกลับไป นานๆทีจะมาเยี่ยมเยียนครั้งหนึ่งเธอมาในรูปของวิญญาณมองไม่เห็นร่างเหมือนภพอื่นๆเวลาที่หลวงปู่ถามก็จะตอบว่าเป็นห่วงท่านมาก ยังไม่ได้ตั้งใจจะไปเกิดในภพที่เป็นหลักเป็นฐานใดๆทั้งสิ้น ที่เธอวิตกกังวลที่สุดก็คือ หลวงปู่จะหลงลืมความสัมพันธ์และความปรารถนาที่เคยพากันปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต จึงต้องหมั่นเที่ยวมาฟังเรื่องราวของท่านอยู่เสมอ ด้วยความเป็นห่วงและเสียดาย ท่านก็ได้บอกว่า ได้งดความปรารถนานั้นไปแล้วหันมาตั้งใจปฏิบัติตนให้หลุดพ้นจากความทุกข์ในชาตินี้ จะไม่ขอกลับมาเกิดอีก ซึ่งเท่ากับไม่ขอเอาทุกข์ภัยที่เคยพบเคยเห็น มากับชาตินั้นๆมาแบกหามต่อไปอีก แม้ไม่ได้ตอบให้ท่านทราบว่าหายห่วงหรือยังห่วงอยู่ในเรื่องนั้น แต่ก็ยังเป็นห่วงคิดถึงท่านตลอดมา ไม่ได้จืดจางลงไปเลย แต่นานๆมาเยี่ยมท่านหนหนึ่ง พอมาถึงระยะนี้ องค์ท่านเองเป็นห่วงและสงสารที่เคยรับความทุกข์ยากลำบากในภพชาตินั้นๆมาด้วยกัน ตามที่ท่านได้พิจารณารู้เห็น จึงนึกวิตกอยากพบเพื่อจะได้ปรับความเข้าใจและเล่าอะไรที่จำเป็นให้ฟัง จะได้หายสงสัยหมดกังวลความผูกพันในหนหลัง หลวงปู่มั่นท่านเล่าว่าเพียงนึกไม่ตกเท่านั้น พอตกกลางคืนยามดึกสงัด คู่บุญบารมีของท่านก็มาจริงๆ เริ่มมาในรูปแห่งวิญญาณเหมือนเดิม หลวงปู่ได้ถามภพชาติที่กำลังเสวยอยู่ว่า ทำไมมีแต่ดวงวิญญาณไม่มีรูปร่างเหมือนภูมิอันเป็นทิพย์ทั่วไป ดวงวิญญาณคู่บารมีของท่านได้ตอบว่า นี่เป็นภพย่อยอันละเอียดอีกภพหนึ่งในบรรดาภพทั้งหลายที่มารออยู่ในภพนี้เพราะความเป็นห่วงอย่างที่เคยเรียนมาแล้ว ที่มานี่ก็ทราบว่าท่านอยากให้มาถึงได้มา ไม่กล้ามาบ่อยนักเพราะเป็นความกระดากอายอยู่ภายในทั้งที่อยากจะมาบ่อยที่สุด แม้มาแล้วจะไม่มีอะไรเพราะไม่อยู่ในวิสัยที่จะทำให้เกิดแต่ความรู้สึกที่เคยมีมาดั้งเดิมเคยมีต่อกัน หากทำให้เกิดความตะขิดตะขวางใจไม่กล้ามาเองไปเอง ทั้งท่านเองก็เคยบอกว่าไม่ให้มาบ่อยนัก แม้ไม่เสียหายก็อาจจะเป็นอารมณ์เครื่องทำให้เกิดเนิ่นช้าแก่การปฏิบัติได้เพราะใจเป็นสิ่งที่ละเอียด เอาอารมณ์อันละเอียดมาเป็นอุปสรรค แก่การดำเนินชีวิตของตนได้ ก็เชื่อว่าอาจเป็นไปได้ดังที่บอกจึงไม่ได้มาบ่อยนัก คือที่ท่านตัดขาดจากภพชาติจากญาติมิตรสหาย จากสายบารมีผู้หวังพึ่งเป็นพึ่งตายยังไม่อะไรเสียดายนั่นก็ทราบ เพราะเรื่องกระเทือนไปทั่วโลกธาตุ ต้องทราบกันทุกหนทุกแห่ง แต่แทนที่จะเกิดความสุขความชื่นบานหรรษาอนุโมทนาด้วยดังที่เคยมีเคยเป็นมาแต่ก่อนนั้น เลยเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจด้วยความวิปริตคิดไปต่างๆว่าท่านไปแบบไม่เหลียวแลแม้กับคู่บารมีที่เคยทุกข์ตะเกียกตะกายถวายความจงรักภักดีในภพน้อยภพใหญ่มาด้วยกันก็ไม่เหลือบมอง ชาติและวาสนาของตัวเองนี้แสนอาภัพอยู่ไปตามกรรม มีแต่รูปความทุกข์ไม่มีวันปล่อยวาง ผู้พ้นก็ไปไกลทุกข์และผู้ที่กำลังตกอยู่ในกองทุกข์ก็อดทนไป คิดไปมากเท่าไรก็เหมือนคนขาดซึ่งปัญญา อยากจะขึ้นไปชมเดือนดาวบนฟ้า สุดท้ายก็กลับมานั่งนอนกอดทุกข์ไป ตามแบบของคนมีกรรมหนาหาทางออกไม่ได้ ผู้อาภัพชาติวาสนา ที่ต้องทนทุกข์ หาความสุขเวลานี้ก็คือผู้กำลังเสียใจร้องไห้อยากชื่นชมเดือนชมดาวบนฟ้า ซึ่งแสนน่าทุเรศเอานักหนาและน่าเวทนาเหลือประมาณผู้นี้เอง จะเป็นผู้อื่นไปที่ไหนกันท่านผู้เสมือนเดือนดาวบนฟ้าทรงแสงสว่างจ้าทั่วสารทิศ จะสถิตอยู่ที่ใดก็ไม่อับเฉาเขลาในธรรม แต่มีความสว่างไสวไปทั่วทุกทางโดยรอบของเขตจักรวาล สนุกอยู่ด้วยความสำราญบานใจ หากบุญวาสนาของดวงวิญญาณกับบาทบริจาริกายังพอมีอยู่บ้างไม่ขาดสูญ ขอท่านได้โปรดเมตตาและส่งกระแสธรรมไปบันดาลพร้อมทั้งดวงปัญญาญาณอันบริสุทธิ์ผ่องใสไปโปรดประทาน ขอให้พ้นจากโทษในสงสารบรรลุนิพพานตามไปไม่ช้านี้เถิด จะได้ไม่ทรมานจิตใจไปช้านาน ขอคำวิงวอนสัตยาอธิษฐานนี้ จงมีกำลังให้เป็นดั่งใจหมายของข้าอย่าเนิ่นนาน โดยโพธิสัมพันธ์อย่างใกล้ชิด และผูกพันเถิด ที่กล่าวมาเป็นคำสัตยาธิษฐานของดวงวิญญาณคู่บารมีของหลวงปู่มั่นในอดีตภพชาติคร่ำครวญพรรณนาน่าสมเพชเวทนา หลวงปู่ท่านได้ตอบว่า เท่าที่วิตกอยากให้มาก็มิได้มุ่งเจตนาให้เกิดความเสียอกเสียใจดังที่เป็นอยู่เวลานี้ ซึ่งเป็นทางที่ผิดสัตว์โลกที่มีอยู่ทั่วโลกธาตุถ้ามีความหวังดีต่อกัน เขาไม่ได้นำเรื่องทำนองนี้มาคิดกัน คำว่าเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ในพรหมวิหารก็เคยบำเพ็ญมาแล้วมิใช่หรือ ดวงวิญญาณได้ตอบว่าใช่ ได้บำเพ็ญมาช้านาน จึงอดคิดถึงความผูกพันที่เคยบำเพ็ญธรรมทั้งสี่นี้มาด้วยกันไม่ได้ เมื่อมีผู้หนึ่งเอาตัวรอดไปเสียเพียงคนเดียวเช่นนี้ ธรรมดาสัตว์ยังมีกิเลสเห็นดวงวิญญาณนี้จึงอดกลั้นความเสียใจไม่ได้ แล้วก็ได้รับความทุกข์เพราะความสลัดปัดทิ้งไม่เหลียวแลนั้น จนเวลานี้ ก็ยังมองไม่เห็นความสว่างแห่งความทุกข์นั้นลงบ้างเลย หลวงปู่ตอบดวงวิญญาณเหมือนเทศโปรดไปในตัวว่า การสร้างความดีทั้งหมดทั้งที่สร้างด้วยตนเองและผู้อื่นพาสร้าง ก็เพื่อแก้ความกังวลออกจากตัว ไม่ได้สร้างเพื่อความขนทุกข์เข้าใส่ตัว จนต้องได้รับความเดือดร้อนวุ่นวายไม่ใช่หรือ ดวงวิญญาณอันเป็นคู่บารมีในอดีตชาติได้ตอบว่าใช่แต่นิสัยของผู้มีกิเลสเมื่อไม่สามารถเลือกทางเดินที่ราบรื่นปลอดภัยได้ก็จำต้องลูบคลำตามประสาโดยไม่ได้ทราบว่าที่ทำไปนั้นถูกหรือผิด จะพาให้ตนเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ส่วนที่เป็นทุกข์นั้นก็รู้อยู่แก่ใจ แต่ไม่ทราบจะหาหนทางออกโดยวิธีใด ก็จำต้องดิ้นรนบนทุกข์ต่อไป ทำนองดังที่เห็นอยู่เวลานี้หลวงปู่เล่าว่า วิญญาณดวงนี้มีความเหนียวแน่นแม่นมั่นกับทุกอย่างเอาจริงเอาจัง หาว่าท่านหลบหลีกปลีกตัวไปเสียคนเดียวปราศจากความเมตตาสงสารกับผู้ที่เคยร่วมสุขร่วมทุกข์มาด้วยกัน ไม่เหลียวมองเพื่ออนุเคราะห์ส่งเสริมให้มีทางผ่านพ้นไปด้วยดี หลวงปู่ยังได้พูดเปรียบเปรยกับดวงวิญญาณผู้คร่ำครวญว่าการรับประทานอาหาร แม้จะรับประทานอยู่ร่วมวงในภาชนะหรือโต๊ะเดียวกัน ก็ยังมีผู้ที่อิ่มก่อนอิ่มหลัง จะให้อิ่มพร้อมๆกันย่อมเป็นไปไม่ได้การบำเพ็ญความดีทั้งหลายแม้จะบำเพ็ญด้วยกันต่างพระพุทธเจ้ากับพระนางพิมพายโสธราคู่บารมี ก็ยังปรากฏว่าพระองค์ทรงบรรลุถึงแดนพ้นทุกข์ก่อน จากนั้นก็เสด็จกลับมาประทานโอวาทแก่พระนางพิมพาแล้วค่อยสำเร็จในวาระต่อไป เรื่องเช่นนี้ก็ควรนำไปคิดไปอ่านและไตร่ตรองยึดเป็นคติ ย่อมจะเกิดประโยชน์มหาศาลแก่เราเอง ดีกว่ามานั่งปรับทุกข์แก่ฝ่ายหนึ่ง ซึ่งพยายามคิดหาหนทางช่วยเหลืออยู่อย่างเต็มใจและเสาะแสวงหาทางเพื่อช่วยหลุดพ้นอย่างเต็มกำลัง มิหนำซ้ำยังถูกกล่าวหาว่ามีใจจืดจางวางปล่อยไม่ยอมเหลียวแล ก็ยิ่งเพิ่มความทุกข์ให้กับทั้งสองฝ่ายเข้าไปอีก เป็นความคิดที่ไม่มีความเหมาะสมเอาเสียเลยควรเปลี่ยนความคิดเสียใหม่ตามแบบพระฉายาของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหนทางทำให้เกิดความสุขและเป็นฉบับที่ถูกต้องดีงามแก่ผู้อื่นด้วย การที่อยากให้มาก็เพื่อจะอนุเคราะห์มิใช่จะให้มาเพื่อทำการขับไล่ไสส่ง การอบรมสั่งสอนตลอดมาก็เพื่ออนุเคราะห์ส่งเสริมตามแบบฉบับแห่งธรรมแก่ผู้ควรอนุเคราะห์ คำว่าปล่อยปละละเลยไม่เหลียวแลนี้ ยังมองไม่เห็นว่าได้ถอดธุระปล่อยวางห่างเหินอย่างไร ความคิดและอุบายที่แสดงออกทุกขณะจิตที่คิดเพื่ออนุเคราะห์ เป็นจิตที่บริสุทธิ์ด้วยเมตตากรุณาจริงๆเพื่อผลที่ผู้รับนำไปปฏิบัติได้ มากน้อยเพียงใดก็รอคอยจะแสดงมุทิตาจิตไปด้วยเสมอ หากได้ผลเป็นที่พึงใจไม่มีข้องแวะที่ไหนแล้ว ผู้ที่ให้ความอนุเคราะห์ก็เบาใจหายห่วง จิตกับอุเบกขาธรรมก็เข้ากันได้อย่างสนิท การที่ท่านปรารถนาพุทธภูมิประสงค์จะมุ่งพาข้ามโลกสงสาร การของดจากพุทธภูมิมาตั้งความปรารถนาเป็นสาวกภูมิของผู้สิ้นกิเลสอาสวะ ก็เป็นจุดมุ่งหมาย เพื่อพาสิ้นกิเลสและกองทุกข์ทั้งมวล ก้าวเข้าสู่บรมสุขคือพระนิพพานอันเป็นจุดเดียวกัน การบำเพ็ญกุศลในชาติต่างๆตลอดมาจนชาติปัจจุบัน ได้มาบวชบำเพ็ญในพระศาสนามีสติปัญญาเพียงใด พอจะติดต่อข่าวสารนั้นได้ก็พยายามเสมอมา จนได้มาพบเห็นกันในชาตินี้ และได้ให้โอวาทสั่งสอนเต็มสติปัญญาตลอดมาจนถึงปัจจุบัน บัดนี้ล้วนเป็นอุบายวิธีอนุเคราะห์โดยความเมตตาที่สุดจะประมาณได้อยู่แล้ว ไม่เคยคิดที่จะหลบหลีกปลีกตัวให้พ้นไปแต่เพียงผู้เดียว แต่หวังจะฉุดลากพรากออกจากกองทุกข์ภพชาติในสงสาร ให้ถึงพระนิพพานเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ความคิดวิปริตน้อยเนื้อต่ำใจสำคัญว่าถอดทิ้งปล่อยวางไม่เหลียวแล เป็นความคิดที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสองฝ่าย จึงควรระงับดับมันเสีย อย่าให้มันมาเหยียบย่ำทำร้ายจิตใจอีกต่อไป ผลคือความทุกข์จะตามมา และผิดกับความมุ่งหมายผู้หวังอนุเคราะห์ด้วยใจเมตตาสงสารตลอดมา คำว่าหลุดพ้นไม่อะไรอาวรณ์นั้นหลุดพ้นไปไหน แล้วไม่อะไรผู้ใด เพราะขณะนี้กำลังฉุดอย่างเต็มกำลัง เมื่อดวงวิญญาณได้ฟังหลวงปู่เทศสอนตั้งแต่ต้นจนจบจึงเข้าใจ แล้วโทษตนเองที่เข้าใจผิดโดยรู้เท่าไม่ถึงการ หลวงปู่จึงได้ให้พรไปเกิดในที่เหมาะสมตามใจหวัง เมื่อได้รับพรอันประเสริฐจากหลวงปู่สมปรารถนา วิญญาณก็หายไป จากนั้นหลวงปู่ได้คลายสมาธิขึ้นมาเมื่อฟ้าจะสางสว่างแล้ว เวลาผ่านไปไม่นานนัก หลวงปู่เล่าว่า ดวงวิญญาณคู่บารมีได้มาเยี่ยมท่านอีก เพื่อขอฟังเทศน์ คราวนี้มาในร่างของเทวดา รูปร่างหน้าตาสวยมาก แม้ไม่ได้ตกแต่งประทินผิวประการใด อย่างนี้เรียกว่าหลุดพ้นจากห้วงแห่งความทุกข์ไปสู่ภพอันเป็นปกติ คือภพแห่งสวรรค์แล้ว ด้วยกุศลหนุนนำเพื่อเกิดใหม่ในภพที่ต้องการ